นัข แต่มีสุนัขอยู่หนึ่งตัวที่แตกต่างจากตัวอื่นลองชี้สิคะตัวไหน โอ้โห เก่งจังเลย แตกต่างยังไงคะ ตัวอื่นเหมือนกันตัวนี้แตกต่างเหรอ
ไม่ใช่
เออ เก่งจัง ไหนคะ อะไรน้องลูกเจี๊ยบอยากทานไอศครีมจึงให้คุณแม่ซื้อให้ เพื่อนเพื่อนวาดภาพ วาดตามเส้นปะให้เป็นรถขายไอศครีมสิคะ นี่ไงล้อมัน
หนูขอบหนูจะกินไอศครีมอ่ะ
นี่ไง ไหนอันไหนไอศครีม เออเก่งจังค่ะ
จะกินไอศครี
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปซื้อนะคะ
ม หนูเอาก็สมมุติไง
โอ
สมมุติ้
สมมุติอ่ะสมมุติว่ากินค่ะ
เอ๊ะเปิดตัวเปิดอันนี้ก่อนดิ
ไหนคะ อ๋อ ต้องเปิดอันนี้หยิบออกมาใช่แล้วเก่งมาก ต้องเปิดฝาตู้ไอศครีมก่อนนะเนี่ย